หลานกุ้ยโจ จะมาทรมานฆ่าสัตว์อยู่ที่นี่จิตใจเขาบิดเบี้ยว มิน่าถึงเอามาหิตจนฆ่าคนเพราะประมวลกวีม้วนเดียว
หานซื่อหยวนถูกเอาตัวไปอีกแล้ว
สัญญาณองครักษ์ชั้นใน จากสวนฝูหลง
สันโตท่านให้ข้านั่งม้าดีๆไม่ได้เหรอ นี่
สวนฝูหลง
มือ
จิงลิน ขาข้าชาหมดแล้วพยุงข้าหน่อย
ลูก
ฮะ นะ อ้า
ปากแข็งป่านนี้ วันหน้าอย่าอวดเก่ง จิงหลิน
ท่านรีบไปช่วยเรา พี่หญิงสามอยู่บนนั้นให้องครักษ์ประดับไฟช่วยนางเราเข้า
พฤติการชอบกลอย่าลงมือส่งเดช
อย่ามาโทษเขาเมินเฉยต่อชีวิตคนได้แต่ข้าไม่ได้ ท่านไม่ช่วยข้าช่วยเอง
อย่าเข้าไป ระวัง
เพลิงเย็น
มาแล้ว
ผีเสื้อโผเข้าเพลิงที่วาเกิดราตรีตาย ไม่เข้าสังสารวัฏเหนือวัฏสงสารตัวโง่งมทั้งหลายข้าเฉินหัวเอ๋อ กลับมาแล้ว
เฉินหัวเอ๋อ ฆาตกรต่อเนื่องเมื่อ5 ปีก่อน นางปลิดชีพต่อหน้าฝูงชนเมื่อ5 ปีก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
คนตายไม่อาจฟื้น ทำตัวมีลับลมคมในเช่นนี้ คงเป็นการจัดฉากบังตาละสิ
เมื่ออยู่ต่อหน้าค่ายกลนิพพานคืนชีพของข้ายังสุขุมเยือกเย็นได้เพียงนี้ สมกับเป็นยมทูตขาว น่าเสียดายแม้นว่าเจ้าจะเป็นยมทูตฆ่าวิญญาณก็ไม่อาจขัดขวางข้าเฉินหัวเอ๋อนิพพานคืนชีพ
งั้นข้าจะจับผีร้ายเช่นเจ้า ลงนรกอีกครั้ง
คุณหนูสาม
พี่หญิงสาม
พี่หาน
พี่หญิงสาม
น้องหญิงหก
ผู้บัญชาการ
ข้าหลวงหยางมาอยู่นี่ ดูท่าแล้วคืนนี้ องค์หญิงหยงอันจะทวงถามเรื่องนี้สินะ แต่องครักษ์เชียนหนิวของไทฮองไทเฮาก็ลงมือพร้อมกัน ผู้แซ่เซินชักจะไม่เข้าใจแล้วสิ
นี่ อิงอ๋องมีบัญชาให้บ่าวช่วยคุณชายหานส่วนเรื่องอื่นบ่าวไม่อาจทราบได้
ผู้บัญชาการข้าหลวงหยางเมื่อครู่ใจร้อนช่วยคนเกินไปไม่กระทบงานพวกท่านกระมัง
มิน่าล่ะสั่งการองครักษ์เชียนหนิวส่วนพระองค์ได้ที่แท้ก็เป็นคนโปรดของไทฮองไทเฮา เสนาบดีจางนี่เอง
ซื่อหยวน เจ้า ทำไมกลายเป็นเช่นนี้ล่ะบาดเจ็บหรือไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้าไม่เป็นไรก็พอแล้ว จำให้ขึ้นใจนะ วันหน้าต้องระวังตัวอย่าให้อยู่ในอันตรายเช่นนี้อีก นะ ผู้บัญชาการเซิน วันนี้เกิดเหตุพิสดาร โชคดีที่ท่านอยู่ด้วยวันหน้าต้องให้องครักษ์ชั้นในใส่ใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นต้องจับผู้บงการเบื้องหลังให้ได้ตัดไฟแต่ต้นลม
นี่เป็นหน้าที่ขององครักษ์ชั้นในอยู่แล้ว หากไม่ใช่เพราะพวกท่านร้อนใจ ฆาตกรคงถูกจับแล้ว
อารามร้อนใจ บุ่มบามไปหน่อย ผู้บัญชาการโปรดให้อภัยด้วย เฉินหัวเอ๋อฟื้นคืนชีพมาได้เป็นเรื่องชอบกลนัก เรื่องจับคนร้ายต้องพึ่งผู้บัญชาการแล้ว เป่าหวนต้องกลับไปถวายการรับใช้ ขอตัวลาก่อน
หานซื่อหยวน องค์หญิงฝากคำพูดถึงเจ้าขอเพียงคุณชายหานยินยอมน้ำพระทัยองค์หญิงจะยังคงเดิม
หานซื่อหยวน เรื่องในคืนนี้ เจ้ามีอะไรจะพูดหรือไม่
ข้าไม่รู้เรื่อง
คดีฆาตกรรมนักเรียนหงเหวินคุณหนูหกล้างมลทินแทนเจ้าแล้ว คืนนี้ เจ้ากับเหยียนไฉเวยคือเหยื่อ ถ้าไม่มีอะไรอยากพูด เจ้าก็รีบพานางกลับไปจวนสกุลเหยียนเถอะ